เควินบ๊อบ
เควินบ๊อบ สจวต
เดฟ
เดฟ
บ๊อบ เควิน สจวต เดฟแต่ตัวที่หายากสุดคือตัวไอ้บ๊อบเนี่ย ไม่มีฮะ มีอยู่ตัวเดียว ปืนตด
อีกทีสิ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ToyTube EP ที่ 23 ครับ วันนี้กลับมาที่นี่อีกแล้วที่ batcat นะครับ Museum and Toys Thailand ที่ซอยรามคำแหง 14 นะครับ คราวที่แล้วพามาดูคอลเลกชัน batman ที่นี่นะครับ ของสะสมของเล่น batman เยอะที่สุดในโลกนะ เยอะมากจริงๆ ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ แต่วันนี้เราจะไม่มาดู batman กันครับ เราจะมาดูมินเนี่ยนกัน ที่นี่มีมินเนี่ยนเยอะเหมือนกันเลยนะครับต้อนรับหนังมินเนี่ยนภาค 2 ใหม่ด้วยนะ อ่ะก่อนเข้าไปก็อย่าลืมแวะซื้อเครื่องดื่มนะ เดินดูของเล่นไปกินน้ำไปได้นะครับ ที่นี่ด้านในที่แบทแรงคาเฟ่ใครมีปัญหาเหมือนผมบ้างครับจำชื่อเจ้ามินเนี่ยนไม่ได้เลยแต่ละตัว หน้าตามันเหมือนกันหมดอะมีตาเดียวสองตาอะไรแบบเนี้ยนะ เดี๋ยววันนี้จะได้รู้แล้วว่ามันชื่ออะไรกันบ้าง
นี่นะครับ วันนี้พิเศษสุดๆ เปิดตู้ของสะสมมินเนี่ยน เป็นพันๆตัว ไม่ได้ครบทุกแบบแต่เยอะมากๆนะฮะ วันนี้พี่batcat เปิดให้ดูกันจะๆเลยมินเนี่ยนโอ้โห ดู กองทัพมินเนี่ยนมาแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยก็คือต้องตัวละครต้องจำให้ได้มันมีอยู่สี่ห้าตัวหลักๆนะตัวแรกก็คือว่าจำเลยไอ้สองตา ไอ้สองตานี่ ไอ้สองตานี่จะมีอยู่สองตัว คือสองตาแบบเตี้ยกับสองตาแบบสูงสองตาแบบเตี้ยนี่ชื่อเดฟ
เดฟ
สองตาแบบสูงนี่ชื่อเควิน
เควิน
ไอ้ตาแล้วก็ไอ้ตาเดียว คือสจวต
สจวต
แล้วก็มีสองตาตัวเตี้ยอ้วนๆชื่อไอ้บ๊อบ
ไอ้บ๊อบอีก
บ๊อบคือตัวนี้อ่ะพี่
ไอ้แบริกมันดูแล้วมันเท่ากันเราต้องหาตัวที่มัน
อันนี้อะบ๊อบ
นี่ชุดไหนที่มันแบบว่า ยืนแล้วมัน
นี่มันวางที่ไงเนี่ยรู้เลยเนี่ยอันนี้
นี่เลยนะ
อ่ะอันนี้เล่นเกมได้เลยเนี่ยสจวตเดฟเควิน
นี่เลย สจวตเดฟเควิน
อันนี้บ๊อบอยู่นี่
บ๊อบ
นี่บ๊อบจะเป็นตัวเตี้ยเนี่ยถ้าเป็นคอลเลกชันเดียวกันอันนี้สี่ตัวที่เห็นชัดเลย
บ๊อบเป็น อ๋อ นี่คือ
อันนี้เควิน
เควินสองตา
บ๊อบสองตาตัวเตี้ย
บ๊อบสองตาตัวเตี้ย
อันนี้ตาเดียวสจวต
ตาเดียวสจวตตัวเตี้ย
สองตาตัวเตี้ยนี่คือ เดฟ
เดฟแต่เดฟกับบ๊อบมันจะเหมือนกัน
ไม่เดฟกับเควินเหมือนกันไอ้บ๊อบที่เป็นเด็ก
อ๋อบ๊อบมันจะเตี้ยอ้วนๆอันนี้มันจะยื่น
มันเป็นเด็กนี่ไง มันเป็นเด็กมันเป็นเด็ก
บ๊อบมันเป็นเด็ก โอ้โห
เควินบ๊อบ
เควินบ๊อบ สจวต
เดฟ
เดฟ
เนี่ยสี่ตัว ใช่
อีกหนึ่งตัวสำคัญครับ Despicable Me ก็คือ gru นั่นเอง Mr.
กรูแล้วก็
gru
หนูน้อยคนนี้ชื่อนี้ ชื่อ
Agnes
Agnes
นี่เป็นเหมือนลูกบุญธรรมของ gru ใช่ไหม
ใช่ Agnes
และไอตัวสีม่วงๆเนี่ยมันเรียกว่าอะไรครับ
ตัวสีม่วงนี้ก็เป็นมินเนี่ยนที่มันโดนสารเคมีอ่ะ
มันเป็นมินเนี่ยนตอนนั้นมันโดนเคมี
โดน มันก็กลายเป็นสัตว์เป็นปีศาจสัตว์ประหลาดอ่ะสัตว์ประหลาด
แป๊บหนึ่งแล้วมันก็กลับมากันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่ก่อนเลยพี่ตัวไหนแพงสุดดีกว่าคอลเลกชันมินเนี่ยน
มินเนี่ยนก็ถ้าเป็นไอตัวนี้ก็แพงสุดฮะมันเป็นโคม
ว่าแล้วเชียว
1,000%
1000% Bearbrick ตัวนี้โครม
ครับ
มันมีแบบเดียวเลยเหรอมินเนี่ยน
แบบเดียวเลยครับตอนนี้ออกมา
แล้วตัวนี้มันคือใครตัวนี้มัน
เดฟ
เดฟ ราคาเท่าไหร่จำได้ไหมพี่ได้มา
36,000
36,000นะครับตัวนี้
ครับ เดฟ
และ4ตัวนี้ครับ
สี่ตัวนี้ก็คือมันออกมาก่อนตัวนั้นนะฮะสี่ตัวนี้มันออกมาก่อนคู่อันนี้คู่กัน ก็คือตอนแรกออกชุดนี้มาก่อนปีนี้ออกตัวชุดนักโทษเนี่ยก็คืออันนี้คือสจวตกับเควิน แล้วก็อันนี้ถัดมาก็จะเป็นนี่ นะ
พวกนี้ก็ 20,000ป่ะ
เด ฟกับ สจวต
ใช่ อันนี้ก็20,000ไหมราคาตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งประมาณตัวละประมาณ20,000 25,000 ครับใช่
20,000 กว่าบาท ใช่เท่ากับ
100,000เนี่ยสี่ตัว
นี่นะครับแพงที่สุดนะครับตัวนี้
ที่พีคสุดก็คือว่ามันจะเป็นมินเนี่ยนMcDonalds Happy Meal ฮะ มีครบทุกภูมิภาคเลย ครบทุกโซนนะไม่ว่าจะเป็นโซนญี่ปุ่นโซนไทยโซนออสเตรเลียอเมริกาใต้อเมริกาอย่างนี้เวลาเขาออกมานี่เดี๋ยวภาคใหม่เขาต้องมีออกมาอยู่แล้วแหละเขาก็จะแบ่งแบบที่โซนไทยมีอยู่ทั้งหมดแค่10ตัวอย่างเงี้ยมันอาจจะออกมา30ตัวมันก็จะแบบว่าทับซ้อนกันอย่าง5-6ตัวแล้วก็แต่ละโซนก็จะมีตัวพิเศษ2ตัว3ตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ ต้องไปตามหา
ต่อไปเดี๋ยวดู Happy Meal ที่พี่เขาบอกนะครับ Happy Meal McDonald
นี่มาทั้งแผงเลยเห็นไหมมันจะมีชื่อบอก
นี่เลย
เห็นไหมบ๊อบช่างจ้อ
Happy Meal อ๋อแล้วพี่ได้แผงอันนี้มาได้ไงเขาให้มาด้วยเหรอขอมา
ก็ไปขอซื้อเข้ามาครับ
บ๊อบช่างจ้อสจวตมือกีตาร์สจวตฮิปปี้ มินเนี่ยนทหารมินเนี่ยนนักสู้
ผม เอาที่ออกให้ก่อนไหมพี่
มินเนี่ยน
เนี่ยไล่เบอร์
ไอยคุปเต้นฮูล่ามินเนี่ยนแวมไพร์โอ้มี มินเนี่ยนมนุษย์ถ้ำ มินเนี่ยนทหารโอ้โหปีนี้นี่ปีอะไรเนี่ยชุดนี้ปีอะไร
ชุดนี้ตอนมินเนี่ยนภาคแรกอะฮะ
ไม่ใช่ Despicable Me นะเป็นมินเนี่ยนนะ
ไม่ใช่มินเนี่ยน
อันนี้คือ Happy Meal Thailand McDonald's เมืองไทยนะครับ นี่ก็ Happy Meal อีกหนึ่งชุด Despicable Me ภาค 2 ของเมืองไทยเหรอครับอันนี้
ใช่ครับใช่
โอ้
มี9ตัว
เฮ้ยโคตรน่ารักเลยอ่ะเออมันไม่เหมือนอารมณ์ของเล่น Happy Meal นะ เออดูดีอันนี้
อันนี้โซนแบบออสเตรเลียอะไรเงี้ย
จากออสเตรเลียโอเค นี่ก็ใช่นะครับ
นี่ฮะพวกนี้ฮะ
โอ้นี่คือ Happy Meal หมดเลยจากทั่วโลกแล้วพี่ไปได้มายังไงครับ
นี่ฮะพวก Happy Meal มันจะเป็นตัวนี้ นี่มันจะแบ่งอันนี้อีกคอลเลกชันหนึ่ง
Happy Meal Minions ทั้งนั้นเลย
นี่ฮะนี่ก็อีกคอลเลกชันหนึ่งทุกภาคจะมีภาคละหนึ่งอัน
ไม่เหมือนกันด้วยนะดีไซน์แล้วพี่ไปเอามาได้ไงอ่ะ
ก็ไปซื้อมาจากเมืองนอกอะฮะ
บินไปเหรอครับบินไปจัดมาเลยเหรอ
นี่ก็ใช่ ใช่ใช่ไม่ใช่สั่งซื้อเข้ามาทาง eBay
สั่งมาทาง eBay
นี่พวกนี้มันจะเป็นชุดเป็นชุดแต่ละปี
แล้วทำไมพี่มีลูกบอลอันนี้เต็มเลยอ่ะ
ก็ไปซื้อมา
แล้วข้างในมันก็คือเป็นตัว
ก็เป็นแบบนี้แหละฮะแกะออกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนี่ แกะลูกบอลออกมาจากเนี้ย
นี่ไง
มันก็จะมีอันนี้เข้ามาอย่างเงี้ยออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็แงบแงบแงบก็ออกมาอันนี้อยู่ข้างในอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นตัวพวกนี้อยู่ข้างใน
เงี้ยเงี้ยเงี้ย นี่ครบเลยทุกอันอย่างเงี้ย
นี่มันมีทั้งหมดกี่แบบพี่รู้ไหม
นี่ฮะ สะนะผมไม่มั่นใจอ่ะ30กว่าแบบอ่ะ
30กว่าแบบ
เดี๋ยวนะ อันนี้ของญี่ปุ่น
ในนั้นยังมีของอยู่ไหมเนี่ย
มีของหมดเลย
ยังไม่แกะด้วย
ใช่แล้วก็อันนี้สีทองนี่คือตัวพิเศษ
ตัวพิเศษ
ก็คือ
จากไอชุดนี้เหรออ๋อ
ใช่แกะออกมาจะเจอสีทองนี่ครบชุดจะมีนี่นะ
เฮ้ยสวย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21มันมี30กว่าตัวฮะอันนี้แต่สีทองแต่ตัวที่หายากสุดคือตัวไอ้บ๊อบเนี่ย
สวยอ่ะเออเป็นมินเนี่ยนทอง
ไอ้บ๊อบคิงบ๊อบนี่หายากสุด
อ่า
สีทอง คิงบ๊อบ
สวยสวยน่ารักแล้วคือปกติ Happy Meal มันต้องซื้อเบอร์เกอร์เป็นชุดกินด้วยป่ะพี่
บ้ามันช่วงมีมันก็จะมี เป็นชุดของเด็กนะฮะมีนมมีนมมีเบเกอร์เล็กๆอย่างเงี้ยมีเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นชุดของเด็ก Happy Meal
อ่า เฟรนช์ฟราย ก็ ให้ museum กินมันถึงอ้วนอย่างนั้นเลยใช่ไหม Happy Meal เรามาอยู่ที่ Batcat Minion มันก็จะต้องมี batman สิพี่มีใช่ไหมครับ
นี่
สี่ตัวครบไหมไม่ครบมีสจ๊วตตาเดียวนะ
ใช่
อ่า
อันนี้เควินเนี่ยเควิน
อ๋อกลายเป็นซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนเควิน
อ่า
batman สจวต
ซอ
ทออันนี้น่าจะเป็น บ๊อบ
บ๊อบ
บ๊อบน่าจะเป็นบ๊อบหน้าตานี่
มีนินจาเต่าด้วย
อันนี้ มินนี่เดฟ
เออ
นี่เดฟ
เฮ้ย
บ๊อบสจวตเควินเล่นเกมได้เลย
โคตรน่ารักเฮ้ยมีอีก
อันนี้ก็เหมือนกัน
ฮอก
อันนี้น่าจะเป็นเดฟนะสูง
กัปตันอเมริกามีไอรอนแมนสไปเดอร์แมนด้วย
เดฟ อ๋ออันนี้ใช่อันนี้ก็เป็นเควิน
อ่า
เอ้ยไม่ใช่ไอ้บ๊อบ
ไอ้บ๊อบเออ
เอาใหม่นะ บ๊อบ เควินสจวตเดฟ
เด้อ
นี่เดฟ
อันนี้มันคืองานของค่ายอะไรอะครับพี่
เดฟ ค่ายจีน
ค่ายจีนเหรอเฮ้ยแต่โคตรน่ารักเลยแล้วทำออกมาเป็นชุดอย่างนี้หมดเลยสวยมาก
ครับ และนี่ Star Wars
Avengers ครบเลย
นี่ Star Wars
ชุดนี้ก็เจ๋งครับเป็นมินเนี่ยน Star Wars นี่ Stormtrooper R2D2 ก็มีเฮ้ยโคตรน่ารัก
นี่ โยดาโยดา
Darth Vader Darth Maul Master Yoda Jedi Minions โอ้โห น่ารักมาก โดนเลยอ่ะโดนเลยเนี่ย DC Marvel Star Wars ในกล่องนี่คือตัวซ้ำเหรอครับ
ใช่ครับ
ซื้อเบิ้ลซื้อเบิ้ลนักสะสมต้องเบิ้ลนี่ เซตนี้เจ๋งแล้วพี่บอกว่ามันคืออะไรมีเซตเดียวในประเทศไทยเลยเหรอ
ก็นี่แหละฮะไม่ค่อยมีใครเก็บแบบเนี้ย
เออไม่เคยเห็นเหมือนกันอ๋ออันนี้เป็น toy designer โคตรน่ารัก เป็นกล้วยจริงๆแล้วเพราะมันสรุปมินเนี่ยนมันชอบกินกล้วยใช่ไหมครับหรือว่ามันแค่พูด banana เฉย
มันนะคือมันได้แรงบันดาลใจมาจากกล้วยนะ
ๆการออกแบบมาจากกล้วยแต่ตัวมันจริงๆแล้วมันกินอะไรไหมมินเนี่ยนผมจำไม่ได้ในหนังเหมือนไม่เห็นไม่ค่อยกิน
ใช่ใช่ใช่
กินไหม นึกไม่ออกเงิน
ยังไม่ออก
น่ารักมากครับเซตนี้ อีกหนึ่งชุดเจ๋งๆ Minions Transformer นี่ Bumblebee แน่นอน นี่เป็นหมายถึงอะไรเนี่ย นี่ Optimus Prime Minions เฮ้ยโหเท่มากงานนี้เป็นเหล็กป่ะครับ
ไม่ฮะเป็นพลาสติก
พลาสติกเหรอ แต่สวยมาก ใครชอบโดนเลยอันนี้ ดูตัวหายากครับ
เนี่ย
บ๊อบ
บ๊อบคิงคิงบ๊อบ
คิงโอ้โหตัวนี้มันมีถังป๊อปคอร์นลายนี้ด้วยนะผมเคยจำได้นี่ Toy R Us Only at Toy R Us เลยนะแต่ไม่ใช่ Toy R Us เมืองไทยแน่เลย อันนี้หายาก แล้วได้มาได้ไงครับพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ซื้อมาจาก Toys R Us ต่างประเทศแล้วนะอันนี้ซื้อมา
แต่ราคาปกตินะแต่หายากสวยสวยตัวนี้
ครับ
เห็นอันนี้แล้วน่าสนใจครับไอ้แตรนี่คืออะไรครับ
ไม่เป็นปืน
อ๋อเป็นปืนไม่ใช่แตร
ปืนตด
อีกทีสิ
อันนี้คืออะไรจะภาคใหม่อันนี้มีทู
อืม
นี่ตดยาว น่าจะเป็นของกูนะนี่ไง
มีโลโก้ gru อยู่
ของกูนี่ก็น่าจะเป็นของกู
ใช่นี่ไงมีกล่องนี่ Fart Blaster Despicable Minion Gadget และนี่ก็พวกนะครับ
ชื่อมัน
ของใช้ทั่วไปนะพี่เขาก็เก็บด้วยหมวกกงหมวกแก๊ปนี่หนังสือ cartoon ใช่ไหม เข็มกงเข็มกลัด ของจุกจงจุกจิก นี่ยังมีเลยชีโตส มินเนี่ยน เนี่ยพวกนี้ก็เก็บสะสมกันได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเก็บแต่ของเล่น ใครที่ชอบมินเนี่ยน นี่แหละ แจ๋วเลย Golden Minion เฉพาะของเพื่อน 28 ในทุกชุด Happy Meal
แล้วก็จะมีตัวพิเศษเนี่ย สีทอง บ๊อบคือตัวพิเศษที่หายากอ่ะ
งั้นเดี๋ยวมันก็ต้องออกมาอีกใช่ไหม
นี่
ภาคใหม่โอ้แจ๋วเลยครับ
ครับ
มินเนี่ยนเซนเซย่าครับ
มีทุกอย่าง
โคตรหล่อเลย นี่ ตัวนี้ก็น่ารักนะ
อันนี้เป็นน้ำหอมมันเนี่ย
น้ำหอมโอ้ แล้วกลิ่นมันจะเป็นอะไรเนี่ยกลิ่นกล้วยอะ
กลิ่นกล้วยป่ะเนี่ย
<laughs>
คือตัว prototype
Prototype โอ้
ยังไม่ได้ทำสีเลย
ของค่ายไหนครับอันนี้
นี่ก็มินเนี่ยน McDonalds
มินเนี่ยน McDonalds Prototype
นี่ฮะยังไม่ทำสีหายากมาก
ได้มาได้ไงครับ
ครับประมูลมาจาก eBay ตอนที่มันกำลังฮิต นี่ทำสีแล้วจะหน้าต่างเงี้ย นะฮะนี่ prototype
ว้าว
ให้ดูนี่ นี่ ไม่มีฮะมีอยู่ตัวเดียว นี่โซนอเมริกาใต้อันนี้มินเนี่ยนบาซูก้านะฮะเนี่ย ตัวเดียว 3,500
โอ้
เป็นโซนอเมริกาใต้ ปกติจะมีเสียงถ่านหมดแล้วมันจะมีเสียงมันบาซูก้า
ครับ
ตัวนี้หมุนไงไปไง
ยังไม่มี gru ที่เป็นเวอร์ชั่นเด็กเหรอครับพี่ของสะสมหรือยังไม่ได้จัดไว้
gru เด็กยังไม่ค่อยมาเลย
นี่ไง gru ตอนเด็กผมชอบหน้าตอนเด็กเลยนะมันหล่อนะจริงๆแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวภาคนี้น่าจะมีของออกมาอีก gru เด็ก
เอาละครับก็คัดส่วนหนึ่งมาให้ดูเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกเต็มเลยในตู้เนี่ยลองส่องกันดูนะ ใครที่ชอบมินเนี่ยนแล้วก็อยากสะสมมินเนี่ยนลองมาศึกษาแล้วก็ถามพี่ batcat ดูได้ครับ ใครอยากเห็นของจริงก็แวะมาดูเลยที่ Batcat Museum and Toys Thailand รามคำแหงซอย 14 นะครับ เปิดให้บริการเฉพาะวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Batcat Museum and Toys Thailand นะครับ แล้วเขาก็มี YouTube กับ TikTok Batcat Toys Channel ด้วยนะ ไปดูรายละเอียดกันได้ที่นั่นเลยนะครับ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ Minions อย่างเดียวนะครับ อย่างที่บอกใครที่เป็นสาวก DC นะ batman เพียบ ของเล่นญี่ปุ่นนะครับ เซนตงเซนไต เพียบ Bearbrick เพียบ เยอะมากไม่รู้จะพูดยังไงของเล่น 60,000 กว่าชิ้น มาดูกันเองครับ อยากให้แวะมาจริง ๆ ที่นี่ ผมมากี่ครั้งก็เพลินทุกครั้งมีของใหม่มาให้ดูตลอดเลย แล้วเจอกันใหม่กับ ToyTube EP ต่อไปจะไปส่องที่ไหนจะไปทูบที่ไหนมาให้ดูก็รอติดตามชมครับ